สวัสดีครับ ผมต้อมไก่ต่อไก่ป่านกกระทาทุ่งนะครับ เช้านี้มาฟังเสียงเจ้าถิ่นครับ ยังไม่มีเสียงขันนะครับ ก็จะลองดักทางไปมั่วๆครับ แต่แถวนี้มีไก่เจ้าถิ่นอยู่นะครับ เดี๋ยวลองไปด้านล่างนี้ครับ เอาแล้วพี่น้องครับ ได้ทำเลดีครับ ผมเอาไก่วางตรงนี้ครับ ผมมัดกล้องย้อนแสงอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเอาลำโพงไว้ตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวหาแอบแถวนี้มีไก่ครับพี่น้อง เมื่อกี้มันขันด้านเหนือนี่ตัวนึงครับ รอลุ้นครับ เอาละครับพี่น้อง อยู่ในที่แอบเรียบร้อยนะครับ ไก่ต่อมันอยู่ตรงนู้นครับ รอลุ้นครับผม ขันฝั่งนู้นแล้วพี่น้อง อันนี้ไก่ต่อครับ มันขันตามทางที่ผมลงมาเมื่อกี้เลยครับ ครับผมพี่น้องครับ ก็พอดีในคลิปผมนึกว่ามันจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ พอดีไก่ป่ามันเข้าแล้วครับ แล้วทีเนี้ยมันมาเห็นผมก่อนครับ ผมไม่ได้ดูว่ามันมาทางนั้น <laughs> มันมาด้านข้างผมครับ เลยบินไปครับ ถือว่าโอเคครับเจ้าตัวนี้ ขนกลับครับตัวนี้ ขนเป็นแบบนี้เลย ผลงานถือว่าใช้ได้ครับตัวนี้ ยังไงก็ฝากกด ไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่สนใจตอดไก่ตอดเก้งนะครับยังมีขายตลอดนะครับขายตลอดทั้งปีครับผมก็ มีแบบ1ลูกกับแบบ2ลูนะครับอันละ70 บาทครับผมค่าส่งเก็บเงินปลายทาง70 บาทต่อครั้งเหมือนกันนะครับ ตอดไก่ต่างกันที่รูครับต่างกันยังไงนะครับต่างกันที่รูครับเสียงคล้ายๆนะครับฟังเสียง2รูนะครับ เราลองฟังเสียง1รูนะครับ ประมาณนี้ครับ เสียงแต่ละอันจะคล้ายๆกันนะครับแต่ก็ไม่เหมือนกัน 100% ครับ ก็ใช้ลมเป่าที่เรา เป่าอีกทีครับว่าเรา ใช้จังหวะใช้ลมแรงแค่ไหนนะครับสร้างจังหวะมันช่วยครับก็โอเคครับตัวนี้ อันละ70 บาทครับผมสั่งได้ตลอดทั้งปีนะครับเบอร์โทรตามด้านล่างนี้เลยผมจะโทรมาสั่งหรือไลน์มาสั่งก็ได้นะครับกี่อันก็ได้ครับ สำหรับพ่อค้าที่ สั่งไปเพื่อจะขายต่อนะครับมีราคาส่งนะครับผมก็ ทักมาสอบถามกันได้ครับผมมีตลอดทั้งปีครับผม โอเคครับถือว่าผลงานวันนี้ใช้ได้ครับตัวนี้ ถือว่าผ่านเสียดายไม่เห็นตัวเจ้าถิ่นท่านั้นเองครับผม ขอบคุณครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับผมสวัสดีครับ